รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะพี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเกงเลยผ้าดีมากๆเป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟนะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนนะคะพี่ตัวเสื้อนะพี่งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้นะแกะได้จริงนะคะ กระดุมมุกแกะได้จริงเลยแล้วก็ลูกไม้เนื้อนี้เลยค่ะผ้าสวยมากๆตัวเสื้อนะด้านหน้านะคะพี่เป็นลูกไม้แบบนี้ผ้าดีมากๆงานเกล็ดขายส่งแล้วก็มีซับในด้านหน้าตัวเสื้อนะตรงลูกไม้ให้อย่างดีเลยค่ะพี่งานเป็นคอปกนะเดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนนะส่วนด้านหลังนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะเนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวเนี้ยซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยนะผ้าดีมากๆเนื้อผ้าดีมากๆตัวนี้ค่ะส่วนด้านหน้าก็เป็นลูกไม้แบบนี้ทรงสวยมากๆแขนใหญ่ใส่สบายนะคะพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ตัวเสื้อนะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วนะคะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่ผ้าดีใส่สบายมากๆมาดูตัวกางเกงนะกางเกงคือทรงสวยมากพี่ดูทรงกางเกงนะ ทรงสวยมากๆค่ะพี่และผ้าดีมากๆเป็นผ้าวูลเวฟเหมือนกันนะกางเกงเอวก่อนยืด32นะคะพี่ยืดสุด40นะความยาวกางเกงนะคะพี่39นิ้วสะโพก50 52ใส่สบายทรงสวยมากๆผ้าดีเนื้อทิ้งตัวเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะคะพี่กางเกงนะผ้านุ่มยืดใส่สบายผ้าตัวนี้ไม่มีซับในผ้าดีมากๆแล้วก็มีกระเป๋าล้วงนะคะพี่ทั้งสองข้างเลยลึกๆใช้งานได้จริงเลยค่ะทั้งเซ็ตนะให้ทั้งเซ็ตเลยค่ะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงสวยๆแบบนี้ให้พี่แค่299เท่านั้นพี่เอาไปแค่299พอค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจเราไร้อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสตรงหัวด้วยนะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีนะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับชุดนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะเป็นสีแดงเลือดหมูทั้งเซ็ตเลยให้แค่299เท่านั้นค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าเซตน้ำตาลทองนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงนะเอาไปแค่299สวยมากๆเซตต่อไปค่ะพี่เซตนี้นะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะสวยเลยเซตสีดำนะคะพี่เซตนี้นะ เซตต่อไปเป็นเซตสีกรมนะคะพี่เซตนี้จะเป็นสีกรมค่ะ ต่อไปนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะแป๊บนึงนะ อ่ะเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะพี่ทั้งเซตทั้งเสื้อทั้งเกงนะ และเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้ารับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นโทนส้มชานะคะพี่มีส้มเดียวนะให้พี่แค่299เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นเซต2ชิ้นเลยผ้ายืดวูลเวฟเป็นเซตที่ขายดีมากๆและใส่สวยเลยให้พี่แค่299เท่านั้นนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้นะพี่เป็นสีส้มนะคะเป็นส้มชานะ เซตต่อไปค่ะพี่ถ้ารับเซตนี้นะ เซตเขียวขี้ม้านะคะพี่เซตนี้นะ ต่อไปนะคะพี่เซตนี้จะเป็นเซตสีกรมนะคะพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะ ต่อไปค่ะพี่เป็นเซตสีดำนะคะเซตนี้จะเป็นสีดำค่ะ เซตนี้ค่ะพี่ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองค่ะ และเซตสุดท้ายนะคุ้มมากๆพี่บอกเลยนะตัวเนี้ยเซตนี้จะเรียกสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ให้พี่แค่299เท่านั้นผ้าดีมากๆตัวนี้นะคะพี่แนะนำเลยนะ